ตอนสัมภาษณ์มองกล้องบ้างนะแชปนะ กล้องอยู่นี่นะลูก
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก The Tuxedo สูทรักนักออกแบบครับผม ผม CHAP รับบทเป็นนาวีครับ
ครับผมผมกรีนรับบทเป็นไออุ่นครับ
feedback ในโลกโซเชียลเหรอเราส่วนมากเราเราจะนั่งแบบว่าตอนนั้นเราทำ
A few moments later.
feedback ก็คือด้วยความที่ว่าเราเราก็เป็นแบบว่าคู่ใหม่ซีรีส์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะบูมหรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีคนที่แบบติดตามเราเป็นแบบเป็นกระแสเราเห็นผ่านไทม์ไลน์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งแฟนคลับไทยแฟนคลับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบมีคนตั้งตารอแล้วพอเห็นผลงานเราชอบเนี่ยก็รู้สึกดีครับ
อืม ก็คือระหว่างระหว่างที่ซีรีส์ on air อยู่ on air อยู่เนี่ยเราก็นั่งกินข้าวกันอยู่เนาะแล้วเราก็นั่งเปิดแอปพลิเคชันดูไปพร้อมทุกคนเลย แล้วก็ดูดูกระดุมดูกระดุมวะ
ไม่ผมมันร่วง
<laughs> แล้วก็ดูว่าแบบเออยอดคนดูเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ตอนซีรีส์เราจบนี่ยอดเท่าไหร่นะที่จีนประมาณหนึ่งหนึ่งแสน
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ใช่
ใช่ถือว่าเยอะมากแล้วก็เรา
เยอะกว่าที่คิดเยอะ
ใช่เราก็ดีใจกันมาก
<laughs> ใช่ก็รู้สึกดีใจครับ
ครับผมก็เป็นสิ่งที่แบบว่าไออุ่นเขามาดูแลนาวี
อ๋อโอเคโอเค
ดูแลอย่างใกล้ชิด
ซีนซีนที่ผมชอบเป็นซีนที่ที่ปรากฏใน trailer ปรากฏใน teaser อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นซีนที่ได้ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็แบบว่าเป็นการคุยคุยกันแบบทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซีนนั้นผมรู้สึกว่ามันมันดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หมายถึงว่าแบบในในรูปของในเชิงของภาพหรือว่าอะไรนะสำหรับผมนะมันแบบไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่พอเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราอินกับมันเรารู้สึกดีกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นซีนที่ใน trailer น่าจะเป็นซีนที่นั่งคุยกันอยู่นั่งคุยกันแบบอยู่ตัวนั่งห่างๆแต่แบบคุยกันอยู่อะไรเงี้ยผมว่ามันน่ารักดีสำหรับสิ่งที่ยากสำหรับผมก็คือว่าเรื่องนี้มันมันตอนสำหรับเรารู้สึกว่ามันค่อนข้าง tense มันมีบทบทเขาเรียกว่าเบื้องหลังตัวละครที่มันมันดราม่าหน่อยนึงอะไรเงี้ยบางทีเวลาบางบางจังหวะที่เราต้องการจะสื่อไปแล้วมันมีอุปสรรคหลายอย่างแบบด้วยมุมกล้องด้วยเรื่องสถานที่ด้วยมันเลยทำให้แบบบางจังหวะมันไม่ค่อยมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสำหรับสำหรับผมนะถ้าถ้าผมจะบอกของตัวละคร CHAP กับนาวีผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้กันแปดสิบ
แปดสิบยี่สิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหมือน แบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไม่มันก็มีส่วนที่มันมันมันเป็นตัวเองมากๆเหมือนกันบาง part ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วอีกยี่สิบอ่ะ
อีกยี่สิบก็อีกยี่สิบก็ไม่ได้เหมือนตัวละครไง
อ๋อ
ใช่เป็นแบบ
ก็เป็นแชปเป็นแชป
ใช่เป็น CHAP เป็น CHAP ที่ดี
อืม ดีดี
ใช่
เดี๋ยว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 แล้วอีกแสดงว่าอีกแปดสิบที่เหลือนี่ก็คือ
ดีน้อยนึง
ดีเนาะดี
แบบไม่ได้ดีเลิศแต่แบบดีอยู่แต่แบบดีอยู่อะ
อย่างเงี้ยนะ ก็สำหรับไออุ่นแล้วก็กินคุง อ่า เรารู้สึกว่าเขาแบบว่าคล้ายกันคล้ายกันมากๆแต่ว่า ในด้านของความอบอุ่นเนี่ย เรารู้สึกว่าในในในเรื่องอ่ะมันมีบทที่ส่งส่งให้ character ความอบอุ่นมันออกมาเยอะกว่า กินคุงตัวจริง อืมกินคุงตัวจริงจะเป็นคนที่แบบว่าสุภาพเรียบร้อยทำตัวเหมือนคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ป้าน่ารักว่ะป้าน่ารักว่ะ
ก็น่ารักก็น่ารักไง
อะไร อะไร
จบแล้ว
รอเขาถามสิ
อ๋อ
จะยื่นไมค์ทำไม
คือต้องบอกก่อนว่าเหมือนรูปแบบงานมันต่างกันไอตัวของซีมินิซีรีส์ใน TikTok อะแล้วก็ตัวซีรีส์สุดรักอะครับผมมันเป็นคนละแนวกันใน TikTok เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่แบบค่อนข้าง อ่าแต่ละซีนแต่ละ cut มันค่อนข้างเร็วและใช้อารมณ์ได้ไม่ไม่ต้องใช้อารมณ์เยอะมาก
ภาพภาพมันช่วยเยอะเอาอย่างนี้แล้วกันภาพมันช่วยเยอะในในใน
ใช่ใช่ใช่
TikTok อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นตัวซีรีส์อ่ะมันด้วยความที่ว่ามันมีความเป็น background ตัวละครที่มัน แน่นกว่าแล้วก็มันมีความแตกต่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งซึ่งสำหรับกินสิ่งที่มันต้องช่วยกันมากๆเลยก็คือการคุยกันว่าแบบในการที่เราจะเล่นแต่ละซีนอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเป็นภาพเดียวกันหรือเปล่าเราอยากให้มันออกมาแบบแนวเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็หนึ่งอย่างที่
ใช่
ที่มันช่วยเรามากๆคือการการสัมผัสกันการแบบว่าการกอดการ การจับการสัมผัสกันอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบ รับรู้ความรู้สึกอีกฝ่ายได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่
สำหรับกินก่อนกินก็รู้สึกว่าความรักกับการตัดสูทมันก็มันก็เป็นเรื่องที่มันค่อนข้างคล้ายกันนะมันคือการตัดสูทก็มีเสื้อสูทก็มีแบบหลายระดับหลายแบบใช่ไหมสูทที่แบบอ่ะ สูทที่ออกแบบมาแบบสำเร็จรูปใครๆก็ใส่ได้เลยอะไรเงี้ยกับสูทที่เราปราณีตตั้งใจทำมันมาเพื่อคนคนหนึ่งให้คนหนึ่งใส่อะไรเงี้ยคือถ้าเราใส่ใจกับมันใน detail การการเลือกแบบสูทการตัดเย็บอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ detail กับมันแสดงว่ามันก็จะแบบเหมือนเราค่อยๆดูแลเอาใจใส่คนคนนั้นให้ความรักกับมันให้ detail ให้รายละเอียดแต่ละแต่ละอย่างกับมันเลยครับถ้าเราตั้งใจทำใส่ detail กับมันมันก็จะเป็นสูทที่ดีเป็นความรักที่ดีใส่แล้วดูดีอะไรเงี้ยครับ
อื อันนี้ก็จะค่อนข้างละเอียดอ่อนหน่อยทรงผมก็คล้ายๆกัน แบบว่าคือเวลาเราเลือกเสื้อผ้าอะสูทไม่ว่าจะเป็นสูทหรือเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคือมันจะต้องมีสัดส่วนแล้วก็รูปแบบที่เหมาะกับเราใช่ไหมครับและการตัดสูทเนี่ยการที่เราจะใส่สูทตัวหนึ่งได้เนี่ยมันต้องเป็นสูทที่พอดีกับเราจะมันจะเป็นสูทที่หลวมไปหรือว่าแขนเต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าทุกๆสิ่งที่แบบว่าก่อนที่เราจะเริ่มตัดอะการวัดตัวการ การทำอะไรต่างๆก็ตามแต่ที่เพื่อที่ให้สูทตัวเนี้ยมันออกมาเป็นของคนคนเนี้ยมันมันมันสำคัญครับ ใช่ใช่ครับไม่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเออเราอยากเออกูเราอยากได้สูทตัวเนี้ยแล้วเดินไปหยิบมาไม่ได้มันมัน มันจะต้องถ้าถ้าสูตรของเรามันก็ต้องเป็นของเราแค่คนเดียว เก็ตปะ
เกต
เออเก่งมาก